สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่เดิมนะครับร้านราชาอาร์มี่ครับผม ก๋วยจั๊บเกาเหลาเลือดหมู สวัสดีพี่ทั้งสองเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขนาดช่วงจะเคอร์ฟิวแล้วนะพี่ยังขายดีอยู่เลยในร้าน เหมือนเดิมนะครับ ร้านนี้ ละแวกใกล้เคียง คนที่ชอบทานเกาเหลาเลือดหมู ต้องมาลองนะครับ ร้านเก่าแก่ครับร้านเก่าแก่ ทานกันสดๆเลยเนาะ
นี่แหละหั่นสดๆนี่
นี่นะฮะหอมหมูมากแล้ววันนี้ผมมาสั่งเกาเหลา กลับไปทานบ้าน แล้วก็เส้นเล็ก พิเศษ ดูโกยหมูให้ครับ
ไม่เป็นไรใส่แล้วก็ใส่ไว้ห้องก็ได้ เดี๋ยวเราเรียกไปก็ได้
ต้องใช้เวลาทำเหมือนเดิมนั่นเนี่ย
งั้นมันไม่สุกไง
ครับ
มันไม่สุก
ไม่สุกลูกค้ากินเสียอารมณ์อีกเนาะ
ใช่
นี่เคล็ดลับความอร่อยของที่ร้านนะ
เสียลมเราก็เสีย
เราก็เสียอารมณ์เนี่ยพี่
ของอะไรต้องใส่ใจ
ต้อง ใช้เวลาเนาะ ใส่ใจใช้เวลานะพี่เขาบอก
ขาวก็กรอบทอดนิดเดียว
นี่นะฮะ
จะเรียกเพิ่มที่ไหน
ตอนนี้เป็นไงพี่หมูเพิ่มขึ้นไหม
เอาเพิ่มมาหน่อย
เพิ่มขึ้นแล้วเหรอเป็นเท่าไหร่แล้วพี่
ก็น่าจะมันก็เพิ่มมาหน่อยนึง
เพิ่มมาหน่อยนึงเพราะเวลามันยืดขึ้นเนาะ ครับพี่
บอกลุงตู่ยกเลิกเคอร์ฟิวได้แล้ว
<laughs> ถ้ายกเลิกเคอร์ฟิวดีกว่านี้เนาะ ปกติปิดอยู่ตี 3อ่ะตี 2ตี 3อะครับ
เรื่องอะไร
น้ำหมด สีขาวให้เยอะ
มาดู อันนี้เส้นหมี่ขาว
ก๋วยจั๊บ ปลาช่อนนั้นธรรมดาค่ะรอบนี้ตัว70 1 6
อันนี้กระเทียมใช่ไหมกระเทียม
จ้า
แล้วก็พวกเรา
แล้วบวกกระเทียมเยอะ
อย่างผมเนี่ยชอบกินกระเทียมใส่อย่างเงี้ยชอบ
ๆอ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไปแล้วไม่เป็นไร
ใส่กระเทียมเยอะเปล่า เดี๋ยวตักไปถุงไป
โอ้ยไม่เป็นไรจ้ะ ตอนนี้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้ ตัก
ตามสูตรที่ร้านเลยให้ยังไงเอาอย่างนั้นแหละอร่อยอยู่แล้ว
เข็มดู
บอกได้ค่ะบอกได้
เข็มดูกากหมูให้น้องเขาด้วย
เห็นไหมฮะที่ร้านใจดีนะครับต้องการอะไรก็บอกได้เลย
ใจดีจ้ะ ใจไม่ร้ายหรอก
นี่
ใจดี
ถามว่าของอยู่ตามพวก
ขออะไร
อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรเอ่ยเอาไอ้ก๋วยจั๊บเหรอ
ก๋วยจั๊บทุกอย่างแล้วก็มีขาวไม่ปอก
กับอะไร มีขาวไม่ใส่ปอด
กระเทียมเยอะๆจ้ะ
กระเทียมเยอะๆเนาะ
แล้วก็ ไป
จริงๆงานใคร
เจียว
เอาธรรมดานะคะ
เจียวเองเจียวเองเจียวเองค่ะ
เอง โอ้
ไปไม่ไหวแล้วค่ะ
ทุกๆเช้าเลยทุกวันแสดงว่าของใหม่ตลอดครับร้านนี้
จ้ะ จ้ะ
มาดูปริมาณลูกค้าในร้านนะครับนี่ให้แผนกล้องให้ดีกับเรา หน้าร้านก็สั่งซื้อกลับกันเยอะ
ของใหม่ตลอดแต่คนขายคนเก่า
ครับ <laughs> เนี่ยเขาเรียกเก่าแต่เก๋าไง <laughs> นี่นะครับ
อ่ะเอาหม้อกระเทียมให้เขาดูเลยเดี๋ยวจะตายหม้อกระเทียม
เนอะ <laughs>
เจียววันต่อวัน
เจียววันต่อวันเลย
หอม
อย่างเงี้ยแหละกระเทียมเจียวมันต้องใหม่ๆเนาะมันจะหอมนะครับ
ใช่ แล้วอย่างถ้าเจียวถ้าน้ำไฟอ่อนกระเทียมก็จะนิ่มมันจะเหนียวมันไม่กรอบ
อืม จ้ะ
มันต้องไฟเสมอ
เท่าไหร่คะ
พิกัดนะครับผมพิกัดร้านเกาเหลาเลือดหมู
ไปนะคะ80 บาทรู้แต่ละ
ราชาอาร์มี่นะครับ ฝั่งขาเข้าเมืองชลนะครับ อันนี้เฉลิมไทยนะครับที่ตึกสูงๆข้างหน้านี้ อยู่ฝั่งซ้ายมือ เนี่ยจะเจอพี่แล้วก็ป้า แม่ค้าขายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คนเริ่มน้อยไหมครับตัวนี้
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเนาะพี่เนาะ
มืดแล้วนะ3 ทุ่มแล้ว
บวก
ตามเวลาเขาแล้วเนาะ จริงๆอะอยากจะมาถ่ายเวลาสักประมาณ ตี 2ตี 3ด้วยซ้ำ ช่วงนั้นคนกำลังคึกเลยไหมพี่
ถ้ามันขับมาเปิดเลย
ใช่ไหมโอ้ย
ขับมาเปิดเลย
ธันวานั่นแหละพี่
ธันวาใช่ไหมครับ
ขับมาเปิดเลยโอ้โห
ตอนดึกๆเคยผ่านอยู่ตี 2ตี 3นี่คนเต็มร้านเลยตรงนี้จะต่อโต๊ะออกไหม จะต่อโต๊ะข้างนอกไหม
ได้
ใช่ไหมตอนตี 2ตี 3มีโต๊ะข้างนอกนะ
ไปถ่ายยำจิ๊ดจ๊าดด้วยเปล่า
ใช่ครับผม
พวกกัน
อ้าวเหรอ
แม่ค้าสวย
นะคะสวยครับ นี่นะคนเริ่ม drop แล้วเดี๋ยวให้ดูทางข้างใน
ถ่ายข้างในพี่
ขอดู
แต่ภาพก็เก็บเลย
นี่หม้อ เดี๋ยวอันนี้เป็นหม้อต้ม ต้องตักฟองออกตลอดเนาะ
ถ่ายลูกค้าเลยถ่ายลูกค้า
อันนี้ก็เกาเหลานะ นี่นะ มีลูกค้าด้านในนะครับผม กินละ ยังไม่ค่อยอยากไปรบกวนเขา
มันจะได้พูดประมาณ10 นาที
<laughs>
แต่วันนี้เที่ยว
อันนี้ต้องใส่กระเทียมเจียวใช่ไหมคือต้องใช้น้ำมัน
ใส่นิดหน่อย
อ๋อ ไม่งั้นแห้งไปนะฮะ
ใช่ สู้กล้องเลยสิ เงยหน้าสู้กล้องหน่อย
สู้กล้องเลยสิ บอกดูป้านี่ป้ายังสู้กล้องเลยเห็นไหม
สู้กล้องให้เห็นแต่ตาละ เห็นแต่ตาป้าเนี่ย
เอเนตาใช่ไหมครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกหมูเนื้อแดง หมูเนื้อแดงนะครับผม หมูเนื้อแดงต้ม ไส้นะครับ ปอดม้าม
น้ำตาลทุกอย่างขอบคุณนะคะ มีถึงที่บ้านได้แล้วของถามว่าได้ค่ะอยากตื่นมาแล้วนี่ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บถุงหนึ่งนะคะ
เปิด4 โมงเย็น
ไม่บอกคือว่าไม่ได้
กินนี่กินนี่กินนี่
ก๋วยจั๊บนะครับนี่ดูเมนูก๋วยจั๊บ
4 โมงเย็นไปส่งได้นะที่ไหน หนองลีหนองลี
อันนี้เมนูก๋วยจั๊บนะครับ
หนองลี
ส่งน้องรีบส่งไม่ไหว
มีไปส่งนะ
<laughs>
มีไปส่งหนังเลย
เสร็จมาแล้วนะ
ตัวอะไรตายตายตาย
น่าทานน่าทาน